นิ่มเนื้อผ้าจะนิ่ม
ม อ่าไอ้ไอ้เรื่องรอนนี่มีกี่รอนมีอะไรยังไงมีไหม
อ่าเข้ารูปแบบก็น่าจะเข้าในส่วนของตัวแสงเข้าด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่า ใช่ครับ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวนะตะกี้เนี่ยเราเราเราเลือกแค่ว่าอ่ามันแสงเข้ามากเข้าน้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
ตะกี้พูดถึงกลับได้คือรูปแบบของรอน
ใช่
รูปแบบของรอน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีผลกับแสงด้วยเหรอรูปแบบของรอน
มีผล
เรื่องของการตัดเย็บผ้าม่าน
มีผลค่ะ
ครับ
ดั้งเดิมเลยเนี่ย งานตัดเย็บแบบ standard จะเป็นผ้าม่านจับจีบ
ใช่เห็นบ่อย
จะสองจีบสามจีบ อันนี้จะเป็นสไตล์แบบ
อ่า
luxury คลาสสิกหน่อย
ก็คือแบบนี้แบบนี้
อ่าแบบที่มีหัวจีบ
อ่า
ค่ะ
ที่มีหัวจีบเนี่ยมันสามารถแขวนได้ทั้งใต้ราง และขยับแขวนขึ้นมาบังราง
ครับ อ่าอันนี้ก็คือรางตะกี้นะที่โชว์อยู่ในเล่มเลยนะ
อ่า ครับอันนี้อันนี้เขา
อ่า
แขวนใต้ราง
เรียกรางโชว์แต่ถ้ารางบ้านทั่วไปราง tack
นี่
ราง tack จะเป็นรางเส้นแบบนี้
อ่าอ่าโอเค
อันนี้ยึดขึ้นฝ้ายึดขึ้นฝ้า
อ่าครับ
แล้วก็มีลูกล้ออยู่ในในรางแล้วเราก็เกี่ยวผ้าม่านใต้ราง
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่าโอเคอย่างนี้อย่างนี้ชัดอย่างนี้ชัดอันนี้เรียกว่าทั่วๆไปเลย
อ่า ทั่วๆไป
สองจีบสามจีบ
ครับผม
เราเรียกว่าม่านจีบ
ม่านจีบ
อ่าอันนี้แบบที่หนึ่ง
อันนี้แขวนใต้ราง
กันแสงได้เยอะที่สุดไหม
ถ้าการแสงได้เยอะที่สุดตัวหัวจีบอะค่ะต้องมาอยู่ด้านหน้ารางค่ะ
คุณสมบัติพิเศษ
อ่าอ่า
ของผ้าม่านสามจีบสามารถยกหัวบังรางขึ้นได้ ก็จะช่วยกันแสงได้สนิทขึ้นมาอีก step หนึ่ง
อ๋อพี่อ่านเอารางตะกี้
หมายความ
อ่
มาก็ได้ค่ะ
ว่าไงยังไม่เข้าใจคือเอาจีบมาโอ้โหเห็นไหมพอคุยบางทีเนี่ยเราก็บอกเอาผ้าม่านเราเลือกด้วยความที่เราเป็นดีไซเนอร์เราก็เลือกสีให้มันเข้ากัน
า ครับ นี่
อ่าปึ๊บ
อันนี้คือแขวนใต้
คืออย่างนี้
อันนี้แขวนใต้
ราง
ถ้าเกิดด้านหลังพี่ต๋องเป็นกำแพง
ราง อ่าฮะ
ก็จะกันแสงได้มืด หรือทำกล่องม่าน
ครับครับ
ก็จะกันแสงได้แต่ถ้าเกิดด้านหลังด้านเป็นกระจกชิดฝ้าเลย
ครับ อ่าอ่าอ่า
หรือไม่ drop กล่องม่านไว้ แสงจะเข้าเต็มๆ
อ่าฮะ
พอเรายึดมันจะมีรูแสงตรงนี้มันจะมีรูเข้าได้ข้างบน
ครับ เราจะต้องเอาผ้าม่านขึ้นไป
เราสามารถอ้าบางรางนี้ได้
ขึ้นไปบางรางใช่ค่ะ
แล้วแสดงว่ามันก็ต้องอยู่ที่ตัวเกี่ยวสิใช่ไหม
ใช่ครับตะขอ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือตะตะขอสามารถทำให้ผ้าเนี่ยอยู่บางรางได้
สามารถปรับได้ บางรางได้อ่าเห็นไหมมันมีเทคนิค
อ๋อเอ้ยจริงๆมันก็สวยนะมันจะได้ไม่เห็นรางด้วย
ถูกต้องครับมันมี
ใช่ค่ะแต่เปิดก็
เออเออ
เทคนิค
เห็นเหมือนเดิมนะคะเปิดมาปุ๊บ
แต่เปิดก็จะเห็นรางขาวๆก็ไม่เป็นไร
อ่าอ่าเข้าใจแต่ตอนปิดอยู่ก็จะรู้สึกว่าขอบผ้าม่านชนกับฝ้าเลย
ใช่
อันนี้เหมาะสำหรับงานโรงแรม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ที่มีเชนมาเช็คว่าเอ้ยผ้าม่านต้องมืดสนิทนะ เราก็สามารถที่จะแนะนำเทคนิคการตัดเย็บว่าทำเป็นม่านสามจีบสิ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเรายกหัวบางรางตรงนี้ได้
อ่าฮะ โอ้โหอ่ะได้ได้หนึ่งเทคนิคแล้ว
ค่ะ
เป็นหนึ่งเทคนิค
โอเค อันนี้คือจีบ
หรือว่า ค่ะ
อาจีบ
ทั่วๆไปที่ใช้กันมาเนิ่นนาน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่มีสองเทคนิคก็คือติดข้างใต้กับติดด้านหน้า
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
โอเค
ซึ่งพอเป็นม่านสามจีบแล้วก็ต้องมีม่านลอน
อ่าฮะ
บางคน
ม่านลอนก็คือแบบนี้
ใช่ค่ะ
ม่านลอนเนี่ยยังเขาจะถูกฟิกอยู่ใต้รางอย่างเดียวเขาไม่มีตะขอ
อ่าฮะโอเค
เพราะว่าภาพมันสอดเข้าไปอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเค
อ่าอันนี้คือถ้ามีแสงมันจะมีแสงเข้าด้านบนเล็กน้อย
แล้วลอนมันใหญ่มันก็จะลอดแสงลอดได้เยอะ
แสงรอดได้เยอะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำม่านลอนต้องทำกล่องม่านบางราง
อ่าโอเคโอเคแต่ผมว่าม่าน
อ่านะครับทำกล่องม่าน